มันเป็นร่างคนอยู่ใต้นั้นนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่
เนี่ยนี่กระโหลกนะนี่กระโหลกนี่นี่
โอ้ โอ้
มีร่างคนอยู่ใต้นั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยกระโหลกนี่
ดินนั้นมันมาทับถม
นี่นี่กระโหลก
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรา
เนี่ยที่พิชาติเหยียบนี่หลุมศพทั้งนั้นนี่
ตอนนี้นะครับเราเจอ เอ่อกระดูกกระดูกมนุษย์นะครับผมซากมนุษย์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้รวมพลคนรักเขากระบี่นะครับครับชมรมคนรักถ้ำกระบี่นะครับ เราไปเอ่อสำรวจถ้ำด้วยกันนะครับ ผม พร้อมไหมครับพี่ดี
ครับผมครับ
ไป นะครับวันนี้เราไปสำรวจกันที่ถ้ำ ป่าปกครับ ถ้ำป่าปกนะครับ อยู่ที่ เอ่อ พื้นที่อำเภอ อ่าวลึกนะครับผมตำบลบ้านกลางนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เอ่อ ลุงอ้นนะครับ ผมคนนำทางกับลุงคมนะครับ เดินนำหน้าไปแล้วนะครับ ผมพวกเราก็ตามหลังกันมา นี่มีประพัชนกนะครับ ผมพี่สุชาติ นะครับ ผมพี่พรคนไม่เผานะครับ แล้วก็น้องไว้ด้วยนะครับ ผม ไปเดี๋ยวเจอกันในถ้ำครับผม
ตะลุยตะลุยตะลุย ไปเรื่อยๆนะ อย่าไปตามตู้ทุกคนมัน มันยังจับมันเดิน
ตอนนี้เดินมา ถึงบริเวณ หน้าผาเลยนะครับผม มีเสียงหอบเล็กน้อย ถึงปานกลาง ไป
แต่อย่าเข้านี้ไป เรียบเขานี้ไป
อืม อันนี้เป็นเพิงแรกนะครับผม สวยงามฮะ หอบครับ ตอนนี้เรามาถึงเพิงแรกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะ เป็นเพิงที่ไม่มีฝนตกลงมาถึงนะครับ
เป็นเมืองที่ไม่มีหลังคาครับ
ไม่มีหลังคาครับผม <laughs> และพื้นก็ค่อนข้างแห้งนะครับ เป็น แหล่งโบราณนะครับ ผมที่มนุษย์ถ้ำ ในยุค โบราณนะครับ มาอาศัยอยู่ หอบเล็กน้อยครับ สมาชิกวันนี้นะครับผม เอาไว้นะครับผม อาจารย์นิวัฒน์ครับพระกุ้ง พระพรคนไม่เผานะครับลุงอ้น นะครับผม
น้องโพด
สุรเดชนะครับผมสุชาติสิงห์อิน นะครับลุงคมแล้วก็ ลุงคมตอนได้ยัน
อันนี้ต้นตาล ต้นตาลที่เขาเอาไป ต้มยาให้เด็กกินไอ้ คงโมก้นปอดสมัยก่อนที่ถ่ายออกเป็น
ตาลขโมย
มูกเป็น มูกเป็นเลือดอะไร
อ๋อ ตาลเหมือนตาลขโมยไหม
นั่นไม่ใช่
เดี๋ยวนั้นพูดเยอะๆ
อ่า ใบคล้ายๆใบเมานะ
นั่น
ใบคล้ายๆใบเมา
นี่ก็เรียกตาลดำ
อ๋อตาลดำต้น
มันมีตาลดำตาลแดง
ต้นเป็นน้ำนะ
มันเป็นน้ำ
ต้นเป็นน้ำเอ่อเปลือกใบเปลือกสีดำใบคล้ายๆส้มเมาหรือว่ากำจำ
ไอ้นั่นแหละตาลแข่งแข่งเกมแล้วกำลังที่กำลังที่ ชนะ
อู้อู้อู้อะไรดู พี่ชัดเลยที่ นู่นนู่นข้างบนนู่น เกลียดเลยที่
ฮะ
เล็กเลยไม้น่ะ
นี่
ฮะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
เออเห็นไหมเห็นมันเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเออเดี๋ยวว่า
เหล็กเลย
เออ
นี่เลยเล็กๆของเทเลย
อืมเลยนู่น เกี่ยเกี่ยไปเลยเกี่ยไปเลย อย่ายักกัน เกี่ยกับปองโกโป้เลยตอนร้อยแล้ว <laughs> เออฮัก โดดนะ
ดูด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 
โอ้นั่นเลยที่ เล็กไม่รู้แต่ว่าเล็บดำ <laughs> เออ แปลกดีแปลกดี เท่าไร
สองหมื่นไม่ได้
ล้านหนึ่งใกล้ไม่ได้นะ
ลานค่ายไม่ได้ครับ
โอเค
ลานเมื่อวานนะค่ายไม่ได้ครับ
รู้เรื่อง อืม ใครรู้จักว่าได้คอมเมนต์มาทีนะครับผมนะเพราะมันไม่รู้จักแต่มันออกมาจากอิน อ๋อ โอ้ยลาว อร่อยเลย ตอนนี้เราเข้ามาเจอกับเครื่องปั้นดินเผานะครับชุดหนึ่งนะครับผมที่เพิงเล็กๆเพิงหนึ่งนะครับผม
จะได้เป็น
นี่นะฮะลักษณะนะครับเป็นเพิงเล็กๆนะครับผมแล้วก็
นี่ก็คือพื้นพื้นพื้นที่เนี่ยจากข้างล่างเนี่ยก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งก็มากองไว้แล้วนะครับแล้วก็เรามาเจอเพิ่มขึ้นเนี่ย
อันนี้เป็นเนินที่สองนะว่าเรา ขึ้นกันมานะครับผม ความชันประมาณ เจ็ดสิบองศา
อุณหภูมิ
นะครับ
ตอนนี้
อุณหภูมิ
แรงขาไม่มีใช้แต่แรงแขนค่ะ
สามสิบหกองศา
ใช้แต่แรงแขน
ย้อน
<laughs>
แค่ได้ที่ว่าต้นจับจับว่านั่น
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณสัก สี่สิบเมตรนะครับจากจากพื้นราบนะครับ ได้แล้วประมาณสี่สิบเมตร ทุก อย่างลุงอ้นอยู่ข้างบนครับ ไปเดี๋ยวไปกันต่อ ต้นไม้อะไรไม่รู้นะครับบังเอิญ เมื่อกี้หักทิ้งนะครับแล้วลองมาดมดู มันมีกลิ่นกลิ่นมันพืชก่อน
อ๋อมันหลกหมวง
ห้อมหมวงทุกนะ
เหมือนหมวงทุก
เออจริงอะห้อมมันหมวงทุกเลย
แต่ใบมันนะไม่ได้เด็ดเลยตัว
ไหนใบที่ นี่ใบ
ใบมันเฉยเฉย
ใบนะครับ
ใบมันเฉยเฉย
เจอในป่าที่กระบี่นะครับป่าเขาหินปูน นะครับ หักแล้วมี
แต่ว่าใบไอ้ดีมันเนาะมันหลกหมวง
มี ยางสีเหลืองๆนะครับนี่ยางสีเหลืองๆ หมวงทุกเลยจริง ใครรู้จักต้นอะไรนะครับ บอกหน่อยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับต้นไอจูนี่ดูดูโคนดูโคน นี่โคนนะครับผม ต้นไอจูเรียกว่าพี่บอลเนอะ
อืม พอไปพ้นแล้วบ้าจริงไอ้พระพัชนกนั้น มันดูถูกกูจริงเลย
วังวังเหวอ
ไอ้
วังวังเหวอ เฮ้หลายเมตรอันขึ้นมาห้าหกสิบเมตรแล้ววัน พี่พลอย่ายัดยันเฉียงนะพี่พลจับจับหินไว้ท้ายดีจับหินครับ ถึงการลองลองลอง ลองน่วงน่วงเลยก่อนว่าหินจับไม้ อ๋อ หมูดินนี่ไม่ใช่หมูบิน
อย่าปล่อยมือบน
โอ้ไปรถนู่นนะ รอยลาว นี่ทางขึ้นนะครับผม ต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะ
ปีนี้มันขึ้นได้ไหมตีปีนี้ ปีนี้ มันขึ้นได้ไหม ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาตังนี่ง่ายกว่า
มีที่จับไหมตีปีนี้
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
โอ้เจ็บเจ็บหัวกันแล้ว
จิราพรจิราพรจะทับแล้ว จิราพรถึงก่อน
เดี๋ยวดึง
หินคม
หินมันคมดึงไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ มาถึงแล้วครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอด เนี่ยเห็นแล้วเสร็จหม้อ โอ้สุดยอดสุดยอดทำนี้ ขี้หมูดินก็เพียบ เนี่ยเสร็จหม้อ
นัวนัวนัวอยู่ติดตาย โครงกระดูก
ทุกท่านครับพวกเราขึ้นกันมานะครับ ประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับ จากพื้นดินนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนยอดเขา แล้วก็มันมีถ้ำอยู่บนยอดเขาถ้ำหนึ่งนะครับผม สุดยอดมากครับ นะครับ ดูลักษณะถ้ำนะครับผม ถ้ำนี้อยู่บนยอดเขานะครับผม อาจารย์นิวัฒน์นะครับผม ตอนนี้เราเจอเศษ
เศษหม้อเยอะแยะเลย
เศษ หม้อเครื่องปั้นดินเผานะครับ
หม้อดินเผา
เพียบเลยครับ
ผิวเรียบ
เต็มไปหมดเลยครับ
ทั้งทั้งทั้งเป็นหม้อแบบแบบคนโทแล้วก็แบบบานนะปากบานนะ
พี่น้องมานี่ก่อนเนี่ย
กระดูกนะครับ
พี่น้องดูกระโหลก
กระดูกหัวกะโหลก
เจอหม้อกระดูก
ยังเป็นร่างคนอยู่ใต้นั้นนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เนี่ยนี่กระโหลก
อยู่ใต้ใต้นี้
โอ้
นะนี่กระโหลกนี่นี่
โอ
โอ้
มีร่างคนอยู่ใต้
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นนะ
เนี่ยกระโหลกนี่
ดินนั้นมันมาทับถม
นี่นี่กระโหลก
อย่าอย่าไป
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรา
เนี่ยที่พี่ชาติเหยียบนี่หลุมศพทั้งนั้น
ตอนนี้นะครับเราเจอ เอ่อ กระดูกกระดูกมนุษย์นะครับผมซากมนุษย์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ
แต่อย่างฟัง
เอออย่าอย่าอย่าไปแตะอย่าไปนั้น
นี่นะครับ
อย่าเดี๋ยวแกะเออผม
ผีเข้าทำมาแล้วก็ปล่อยไป
นี่นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นซากมนุษย์นะครับผม
ที่พี่น้องเหยียบ ตรงที่พี่น้องเหยียบนั่นก็ใช่นะ
ใช่ใช่ใช่ข้างล่างนี่ฮะ
ข้างหลังนั่นตรงต้นเรา
เยอะเยอะแต่นั้นมีอยู่กองอยู่ไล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 ่ครบ
ทุกท่านครับ ดูนี่นะฮะ นี่คือ
ไอ้นั่นควันมั้ง
กรามมนุษย์นะครับผม กรามแล้วก็ฟันมนุษย์นะครับผม แล้วก็
เนี่ยตรงนี้
หัวกะโหลก
นี่เศษ
ที่ที่
นะครับ
หม้อชิ้นใหญ่ๆเยอะ
ฝังนะอาจารย์
ข้างหลังส่องส่องไฟให้
เลย
มีมีกระดูกอยู่ด้วย
หน่อยครับ นี่นะฮะ
นั่นกะโหลก
นี่กะโหลกนะครับ ผมเป็นกะโหลกมนุษย์
ขึ้นมาที่เขาป่าปก ชาวบ้านบอกว่ามีเศษภาชนะดินเผาแล้วก็มีกระดูกมนุษย์โบราณอยู่
นะผมแล้วก็ นี่นะฮะอันนี้ก็คือกราม นะครับฟันกรามมนุษย์นะครับ
ก็เลยที่จริงที่
อาจารย์ นะครับเนี่ยฮะกรามกรามมนุษย์เพียบเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าไปข้างใน
มันมีอยู่ใต้
นี่ฮะ ฟัน เฮ้ยอันนี้เหมือนฟันเด็ก
เด็ก
เด็กครับ อันนี้เพราะว่าเป็นเป็น
นี่เขามาล่อนดินจนมันแตก
เป็นกราม เล็กเฮ้ย
ใช่
เด็กหรือลิง
ลิงมากว่า ใช่ไหม
เด็กหรือลิง
มันโกง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถ่ายรูปไปให้อาจารย์ด้อมก็น่าจะรู้นะฮะว่าเป็น เอ่อเด็กหรือเป็นลิงนะครับกรามค่อนข้างหนาครับกรามค่อนข้างหนาแล้วก็ฟันฟันกรามมีลักษณะเป็นบุ๋มนะครับ เอ่อเบื้องต้นผมเดาว่าน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นลิงนะครับแต่ว่า พวก เนี่ยครับเป็น เป็นมนุษย์นะครับผม กรามมนุษย์กะโหลกมนุษย์นะครับนี่กะโหลกนะครับผม เครื่องปั้นดินเผา
นี่นี่นี่ดูมัน
เต็มไปหมดอันนี้กระดูกกระดูกกระดูกขา
กระดูกครับกระดูกมาเลย นี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้กระดูกเนี่ย
กระดูกขาถ้าเป็นกระดูกลิงมันจะสั้นกว่านี้ กระดูกลิงจะสั้นกว่านี้
โอ้มีคนมากุดอีกิ่งลาวนี่ด้วย
เทียบเลยครับข้างล่างเนี่ย
แต่คนไม่กุฏิใช่ไหมพี่
พื้นที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่
เนี่ยรอย
ตรงนี้เป็นพื้นเดิมตรงนี้ยังไม่มีรอยขุดเพราะฉะนั้นเอ่อ น่าจะมีที่ให้กรมศิลป์เขาขุดอีกเยอะเลยแหละ น่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับวันนี้นะครับเป็นการมาสำรวจกันของชมรมคนรักถ้ำกระบี่และก็รวมพลคนรักเขากระบี่นะครับผม
เคยมาสำรวจ
ร่วมด้วยกับชาวบ้านบ้านกลางนะครับผมมา
เคยมาด้านล่าง
สำรวจที่นี่ นะครับเบื้องต้นก็มี ลุงคมนะครับกับลุงอ้นนะครับเป็นคนพามานะครับผม ซึ่งต้องขอบคุณลุงคมกับลุงอ้นนะครับผมพามาดูที่แห่งนี้นะครับหลังจากนี้นะพวกเราจะประสานมายังกรมศิลปากรนะครับผมให้มาสำรวจ พื้นที่แห่งนี้นะครับอย่าง ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ในลืมหิน
นี่นะครับผมเจอกรามสามกรามนะครับผมซึ่งอันเนี้ยแตกต่างกันนะครับผมอันเนี้ยนะครับเป็นกรามมนุษย์นะครับคาดว่าเป็นกรามมนุษย์นะครับผมอันเนี้ยนะครับ มีฟันกรามสามซี่แล้วก็ฟันถัดมาอีกสามซี่นะครับฟันหน้านะครับผมอันกลางนะครับผมอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นฟันลิง นะผมลิงหรือค่างนะครับผม ส่วนอันล่างเนี่ยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวนะ อันล่างนี่เบื้องต้นผมคาดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นฟันหมูป่านะครับ หมูป่าแล้วก็ฟันอีกซี่หนึ่งก็เจอบริเวณเดียวกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นฟันหมูเหมือนกัน นะครับผมเราเจอกรามหลายชนิดนะฮะเจอฟันหลายชนิดนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้แต่คาดเดากันครับแต่ว่าด้วยความตื่นเต้นนะครับผม สุดยอดมากๆกะโหลกเพียบ
กะโหลกเพียบเลยนู่นก็ชิ้นนี่ก็ชิ้น
นะครับพื้นที่ถ้ำเป็นถ้ำโถงโถงใหญ่โถงเดียวนะครับผมกว้างประมาณเอ่อห้าเมตรยาวประมาณสิบเมตร
ยาวประมาณสิบห้า
สิบห้าเมตรนะครับผมนี่ฮะ มีหลืบมีโพรงต่างๆแล้วก็มีร่องรอยการขุดของชาวบ้านนะครับที่มาขุดขี้ดินเอาขี้ค้างคาวพวกนี้นะครับไปใช้นะผมซึ่ง
มาหลวน
ซึ่งอ่าใช่รอยร่อนขี้ค้างคาวนะครับผมซึ่งแต่จริงๆอ่ะมันจะมีพื้นดินเดิมนะครับที่ยังไม่มีร่องรอยการขุดเนี่ยครับอีกเยอะแยะมากมาย นะครับผม นี่นะฮะ กรามใหญ่อีกอันนึงฮะที่กองอยู่นี้นะฮะ เอ่อเชื่อว่าเป็นฟัน ฟันหมูฮะฟันหมูป่า นะผมน่าจะใช่นะครับ กรามใหญ่มากครับ กรามใหญ่มาก เป็นกรามที่สองนะครับอาจจะเป็น ตัวเดียวกันก็ได้นะครับสองกรามมันนี้ นะครับ โอ้โอ้เจอกรามอีกอันหนึ่ง แต่จริงๆกรามเพียบเลยครับ เจอกรามเพียบเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นมนุษย์ นะครับแต่ทำไมกรามเอ้ยอาจจะเป็นลิงครับเพราะว่า เอ่อโค้งมันค่อนข้างเล็กนะครับ นะครับร่องโค้งมันค่อนข้างเล็กอาจจะเป็นลิงก็ได้นะครับซึ่งว่าเป็น มนุษย์หรือเป็นเด็กนะครับไม่ทราบนะครับอันนี้ อันนี้คือ เอ่อที่ มีคนมาแอบขุดนะครับผม พวกเราพวกเราไม่ได้ขุดขึ้นมานะครับผมเนี่ยเป็นเป็นคนมาแอบขุดเอาขี้ค้างคาวแล้วก็เอากระดูกพวกนี้ครับมากองเอาไว้ นะครับผม อาจเจอฟันอีกซี่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะอันนี้น่าเป็นฟันมนุษย์นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
นะครับมันจะเป็นฟันมนุษย์นะครับผม
อ๋อ กระเป๋าก็ได้เอากระเป๋าออก
นี่นะฮะ เออ ผมยังไม่เจอฟันพวก วัวควายนะครับผม เจอแต่นี่ฮะอันนี้ก็เป็นกรามอีกอันนึงครับอันนี้ใหญ่
เจ้า ตอนนี้ลูกไม่มีบ้านเลือดติดต้นเดินเดินเยอะ
อันนี้ใหญ่นะครับผม
เจ้า ไม่แน่ไปกับเราลูกเจ้ามีไม่มีเลยตอนรับเจอเยอะ
นะครับ
เจ๊ก็ ต้นโตเหลาเลยแต่ก็เบ้อ
ใหญ่
เสียงได้ไหม
นะครับนี่นะตรงนี้นะผมผมท่านนิท่านนะตรงเนี้ยน่าจะเป็นผืนถ้ำผืนถ้ำเดิมนะครับมีรอยรอยขุดดินขึ้นมาทับอยู่มั่งนะครับเอ่อกระดูกพวกเนี้ยมันอยู่ข้างในในใต้ดินมาก่อน ทางเข้าเดิมๆน่าจะอยู่ทางนู้นตรงเนี้ยที่ว่าผีโพ่นหนังลุงผมยืนอยู่เนี้ยอดีตนะผมเชื่อว่านะตรงเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นถ้ำที่ว่าตรงนี้มันถล่มมาทีหลังมันน่าจะปิดมาก่อนมีทางเข้าตรงนู้นแล้วก็เวลามีคนตายเนี่ยเขาเอาศพมาไว้ในนี้ซึ่ง เอ่อมันมีกระดูกมันมีเครื่องปั้นดินเผา ผมเชื่อนะว่าเครื่องปั้นดินเผาพวกเนี้ยเข้ามาเพราะว่าเอาเอาเอาเข้ามาไว้กับศพคนตาย อ่าเอามาไว้กับศพพอทีนี้ทีนี้อยู่บนยอดเขาทีนี้ไม่น่าจะใช้เป็นที่อยู่อาศัย ทีนี้ไม่มีน้ำกิน อยู่ไม่ได้ครับคนคนอยู่คืออยู่ข้างหลัง แล้วก็มีใครตายเอาศพขึ้นมาไว้ในในถ้ำนี้ถ้ำนี้น่าจะเป็นชูชานครับ น่าจะเป็นชูชานมาก่อนตรงเนี้ยมันพังลงมาทีหลัง มันน่าจะพังลงมาทีหลังมาปิดมามาปิดตรงนี้เพราะว่าถ้าว่าเออ มันเปิดเนี่ยตอนนี้อากาศเราค่อนข้างแห้งนะถ้าว่ามันมันมันอากาศลงๆมันมีความร้อนมันไม่ทำให้ดูตรงนี้ผุผุพังหมดแล้วทีนี้มันเคยเก็บความชื้นเก็บ เก็บอุณหภูมิดังเดิมมาไว้ก็เลยทีนี้ได้รับการรักษาไว้ นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นคิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นสุสาน นี่เครื่องประดิษฐ์โต้ครับเฮ้ย
เอามาเอาค่อยมาค่อยมาดีดี
นี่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 มีของดีๆ พี่เดมาดู เครื่องปั้นดินเผาเอาตาเราเจอปกติใช่ไหม
อันนี้
เราก็จะเจอเป็นเป็นเป็นลายเรียบๆใช่ไหมลายเรียบๆหรือว่าเชือกทับนี่ผมเพิ่งหันมาเห็นอันนี้ นี่นะครับ เห็นไหมเป็นลายจุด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  อันนี้เป็นลายแปลกว่าที่อื่นนะครับไม่แน่ใจว่าที่เขาเรียกว่าซาวินกาลานายไหมนะแต่โดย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 เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะใช้ นะครับอันเนี้ย และคิดว่าน่าจะมีหลายๆแบบคิดว่าน่าจะมีการใช้ถ้ำเนี่ย มาเป็นระยะเวลานานเลย เนี่ยเราเจอเครื่องปั้นดินเผาที่อยู่ใต้หินก้อนนี้กันนี่คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่า หินก้อนเนี้มันพลัดลงมาทีหลัง นะครับพลัดลงมาทีหลัง เอ่อขอไฟหน่อยครับเดี๋ยวผมจะดูหินที่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปนี่ไปนี่
นี่สีแดงเลย
อืมเนี่ย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
นี่ สีแดงนี่อีกยุค
อ่าอีกเยอะมันใช่ครับ
นี่ยุคนึงนี่สีแดง ที่ก็
มีลายแบบ
ลายเชือกถาบ อันนี้ลายเชือกถาบ
เนี่ย อาจารย์
ลายเชือก
อาจารย์ด่วนนี่เห็นไหม
อ่าอ่านี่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 ลายอ่าใช่
อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นลายลายจุดแล้วก็เป็นเรขาคณิต
อ่า นั่นแหละลายนั่นแหละของของนั้นนะแต่ว่ามันจะอยู่
อันนี้สำคัญ ซาวินกาลานาย นะครับ เพียบเลยเพียบเลย โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ จะประสานกรมศิลป์นะ
นี่หมอย้อยนี่นี่นี่ใบนี้
ให้มา มาตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้เอาดูอาจารย์ดูนี้นี่นี่นี่อาจารย์
อ่า นี่นี่นี่
โอ้นี่
วาง นี่นี่วางนี่
นี่นะครับ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะเป็นเอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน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 
ซาวินกาลานายนะครับ ตั้งทับกันนะสองอัน อ่า เออความพิชัดชัดเว้ย เทคนิคคล้ายๆกันนะ มีการใช้จุดนะ
อืมอืม อันนี้ก็อีกยุค แสดงว่าตรงนี้มีคนไล่อยู่
อืมนี่อ๋อนี่เชือกทับ
อันนี้เชือกถาบ มีมีอ้อยอ้อยเอามา
เนี่ย
โอ้แต่ว่ามันดูดูละเอียดดิรายละเอียดมาก
เนาะ แล้วที่อยู่ตัวเนี้ยลายเส้นเส้นทางทาง
ใช่ใช่
เรียกภาพไหม
เส้นเส้น เชือกทับ อันนี้เชือกทับ
เยอะมาก อันนี้ก็แปลกดี
โอเคตามมันพี่จัด ก็จบไปแล้วนะครับผมการสำรวจถ้ำเขาป่าปกวันนี้นะครับ เมื่อกี้ลืม ลืมปิดคลิปนะครับ บนบนถ้ำนะครับ ด้วยความที่ตื่นเต้นเกินไปนะครับ ผมก็ นะครับเอ่อเจอความสวยงามนะครับ แล้วก็ความ สำคัญของถ้ำกระบี่อีกแหล่งหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะว่าจะปล่อยให้เป็นการศึกษาของ กรมศิลปากรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนพวกเรา ชมรมคนรักถ้ำกระบี่ แล้วก็รวมพลคนรักเขากระบี่นะครับ ก็จะ ไปสำรวจถ้ำดีๆนะครับ ต่อไปนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยผมช่วย พูดคุยนะครับ ติชมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ผม ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปนะผมวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ